ที่อาจารย์ทุกคนเห็นนะคะ มันไม่ใช่กล้องดูดวงอาทิตย์โดยตรง มันจะเป็นกล้องที่ใช้สำหรับดูดาว ดูดวงอาทิตย์ได้ไหมดูได้ค่ะ แต่ว่าภาพมันอาจจะไม่สวยงามมากนัก ถ้ากล้องดูดวงอาทิตย์มาเมื่อไหร่ เราก็อาจจะดูดวงอาทิตย์ได้อย่างสวยงามมากขึ้น เพราะว่ากล้องที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ เป็นกล้องเอ่อที่กรองแสงในช่วงไฮโดรเจนอัลฟาคือจะเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีส้มๆนะคะ แล้วก็เห็นโคโรนาเห็นเปลวสุริยะของมันด้วย แต่ว่าวันนี้ดูได้ดูได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้ตัวกรองแสงตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นชนิดไมล่านะคะ มันจะเห็นเป็นสีขาวๆส้มๆเหลืองๆนิดหน่อย คือไม่ไม่ได้สวยมาก แต่ว่าก็พอเห็นแล้วก็จะเห็นจุดจุดดวงอาทิตย์ด้วยค่ะ แล้วก็คำเตือนอีกนิดนึงค่ะอาจารย์โดยปกติ กล้องพวกนี้ค่ะ เราจะไม่ดูดวงอาทิตย์โดยตรง เพราะว่ากล้องพวกนี้อย่างที่อาจารย์รู้ค่ะ มันใช้กระจกและเลนส์ในการรวมแสง การรวมแสงของมันเยอะขึ้น มันจะเหมือนแว่นขยายค่ะอาจารย์ ถ้าอาจารย์เอาแว่นขยายไปส่องแดดใช่ไหมคะสักพักหนึ่งกระดาษก็จะไหม้ อันนี้ก็เหมือนกัน ตาเราก็จะบอดทันทีเพราะเราดูด้วยดวงอาทิตย์ แต่ว่าตัวนี้ดูด้วยตาเปล่าได้เพราะว่าเรามีตัวฟิลเตอร์กรองแสงแล้ว อันนี้เดี๋ยวอาจารย์มาดูได้เลยนะคะ แล้วก็ นะคะ
นี่ดูอะไรกัน
อันนี้ดูดวงอาทิตย์อยู่ค่ะ จะสังเกตเห็นเป็นจุดด้วยค่ะดูได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ดู ดูดูรู้เลยค่ะ วัดอยู่บนเขาอะ ดูดูได้ ค่ะเขาสุวรรณคีรีอะค่ะ ดูได้ค่ะ ตัวนี้ดูได้ แล้วก็ตัวนี้ดูดวงอาทิตย์ค่ะอาจารย์ดูได้เลยค่ะ เห็นไหมคะอาจารย์อาจจะดูยากนิดนึงค่ะ เห็นเป็นขาวๆอาจารย์จะเห็นเป็นขาวๆทั้งดวงนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดดำๆ
ต้องมองที่วางฝ่ามือ
เหมือนดวงอาทิตย์ ท่านใดดูเสร็จแล้วเชิญด้านบนเลยก็ได้นะคะ ลองขึ้นไปดู
ระยะ โอ้นู่นน่ะเหรอ
ค่ะเขา
ตามันดูเหมือนดูเหมือนตามนจะชัดกว่าในนี้นะ
เขาตัวคีรีนะคะ คือเนื่องจากว่าชั้นบรรยากาศมันมันมัวมากค่ะภาพที่เราเห็น
ใช้ปากกา
ไม่ค่อยชัด
ระวังตาจริงตาปลอม
อ๋อ อันนี้ดูดวงอาทิตย์อ่ะ
ค่ะยังเห็น
ตาไม่ดียาย
อาจจะเลื่อนไปแล้ว
เอาแล้วมาบัง เห็นหัวคนเลย
ว่ามองอะไรไม่เห็นเลย
นั่นนี่บังหมดเลย มันเต็มเต็ม
ว่ามองอะไรไม่เห็นเลย
อาจารย์ท่านไหนยังไม่ขึ้นด้านบนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ
การที่
เห็นไหมคะเป็นขาวๆ
โอ้ยมองจริง
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ที่เราเห็นเนี่ย
เป็นยังไงบ้างมา ดูข้างล่างหลับ
ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันมัน มุมมันไม่ได้
เออถ้าถ้ามีมาเด็กๆดูตรงนั้นมากกว่านะ
มุมมันตรง เห็นเป็นดวงอาทิตย์แหละ
มันอาจจะเห็นเหมือนเป็น
อันนี้มันดูไม่ได้
ตาม
มันต้องดูเฉพาะ
อันนี้ต้องเป็นผู้ใหญ่
ขาวนิดนึงนะคะ
ช่วงดู
หรืออาจจะ
มันกำลังเคลื่อนทับกันตรงนี้ตรงนี้ก็ที่ว่าเออ น่าสนใจ
ค่ะ